สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังรีวิวเครื่องหยอดข้าวโพด สี่แถวกระทู้จาน รุ่นอิสระถังปุ๋ยใบใหญ่ถังปุ๋ยรุ่นใหม่นะครับถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้พร้อมล้อเหยียบ ถังปุ๋ยตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ใบหนึ่งสองกระสอบ สองใบใส่ได้สี่กระสอบ ใบละร้อยกิโลสองใบใส่ได้สองร้อยกิโลกรัมนะครับกระทู้จานเป็นเหล็กเหนียวแข็งแรงพร้อมใบแซะทั้งหมดเป็นหกใบนะครับเป็นคู่หน้าคู่หลังแล้วก็มีคู่ในนะครับ กระทู้จานเป็นเหล็กเหนียว พร้อมล้อเหยียบนะครับ ถังปุ๋ย เกี่ยวปรับได้รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ รุ่นนี้นะครับที่ออกแบบมาสามารถ ลุยดินแฉะๆได้นะครับ ว่ารุ่นเก่าต้องรอดินหมาดๆหลังจากฝนตกไปแล้วอันนี้เราสามารถหยอดได้เลยนะครับเพราะว่ามีใบแซะทั้งหมดเป็นหกใบนะครับ วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้เราอยากหยอดก็สามารถหยอดได้นะครับดินมันจะไม่ติดนะครับเพราะใบแซะทั้งหมดเป็นหกใบนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นอิสระได้มากกว่ารุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ตอนนี้ผมประกอบไว้กับรถจอห์นเดียร์ครับสี่สิบห้าแรงเห็นไหมครับตำแหน่งล้อมันจะอยู่กลางร่องพอดีเลยนะครับ ไม่เหยียบร่องข้าวโพดนะครับ ทีนี้ลูกค้าที่ดูดูกันอยู่ก็ แนะนำว่าเวลาเราหยอดข้าวโพดแล้วแต่รุ่น สองแถวสามแถวสี่แถวก็ต้องประเด็นนี้ก็ต้องดูเลยนะว่าล้อหลังของรถไทยเราเหยียบร่องหรือเปล่าครับ ทีนี้เราก็ต้องหาวิธี หลบ เหยียบร่องนะครับอย่าให้มันเหยียบร่องถ้าเหยียบไปแล้วดินมันจะแน่นทีนี้ความงอก นะครับมันจะไม่สวยนะครับ รุ่นนี้ครับใช้กับรถห้าสิบแรงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแรงใช้ได้นะครับ รถฟอร์ดก็ได้ครับ หูลากเราทำไว้แล้วครับสามารถประกอบได้กับรถ ไถใหญ่ก็ได้ครับรถไถเล็กก็ได้ครับ สลักมันมีนะครับมีสองตำแหน่งนะครับ เนี่ยครับ สามารถใช้กับรถ เล็กก็ได้รถใหญ่ก็ได้นะครับ กระทู้จานครับรุ่นอิสระครับอิสระอยู่ในแถวก็ใช้สปริงนี้ระวังแถวก็ใช้โชคนี้นะครับ อิสระได้มากกว่ารุ่นเก่านะครับทั้งสี่แถวนะครับให้ตัวได้กระทู้จานเป็นเหล็กเหนียวครับแข็งแรงนะครับ ใบแซะมีคู่หน้า มีคู่หลัง นะครับแล้วก็มีคู่ในอีกนะครับตัวปรับความลึก นะครับถัง ถังก็เป็นถังกลมนะครับใส่ได้สิบกิโลนะครับ เพลาก็เป็นเพลาหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวนี้กระทู้จานพร้อมกันจมนะครับ ใบสิบห้านิ้วครับ ถังเมล็ดนะครับ อันนี้จานแถมนะครับทั้งหมดแถมให้จาน สี่ขนาดนะครับสามหุ่นสามหุ่นหลีสามหุ่นครึ่งแล้วก็สามหุ่นสามสเตอร์นะครับ แถมให้สเตอร์เก้าสเตอร์สิบสเตอร์สิบเอ็ดสเตอร์สิบสองนะครับ พร้อมตัวกดเมล็ดนะครับตัวกดเมล็ดก็เป็นดาวนะครับเม็ดมันจะไม่ค้างนะครับ แล้วก็ ถังก็เป็นถังกลมนะครับ เค ไอ ดี ของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับเบอร์ติดต่ออยู่ข้างบนถังก็มีนะครับ ถังปุ๋ยรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ล่าสุด ถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับ ออกมากออกน้อยครับปรับตรงนี้ได้เลยครับนวัตกรรมใหม่ของบริษัทพรเจริญช่างคิดตัวนี้เป็นไฟเบอร์ตัวนี้เป็นสแตนเลสแท้นะครับ ใช้งานแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวสนิมนะครับล้างได้เต็มที่ ไม่ต้องเวลาปรับปุ๋ยนะครับออกมากออกน้อยก็แค่หมุนด้านซ้าย หรือด้านขวานะครับสามารถขยับร่องนี้ได้ครับปริมาณปุ๋ยไร่ละ สิบโลสิบห้าโลยี่สิบโลถึงกระสอบนะครับสามารถขยับได้ง่ายๆเลยครับปรับได้ง่ายๆเลยครับโดยที่ไม่ต้องอุดรูดินเหนียวดินน้ำมัน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์ครับล้างได้ครับมันใช้ไปใช้มามันเหนียวนะครับไม่ต้องกรอบไม่ต้องกลัวกรอบนะครับเป็น ผสมกัน ยู วี มาแล้วครับ อายุการใช้อันนี้มันทนได้ดีกว่ารุ่นเก่าที่เป็นท่อสแตนเลสใช้ไปใช้มา สองถึงสาม ปีปุ๋ยเป็นเคมีครับเป็นเค็มกัดท่อ ทีนี้เราก็ต้องถังปุ๋ยมาซ่อม อันนี้ครับสามารถครับ มีเป็นอะไรมาก็ ถอดน็อตเราก็สามารถซ่อมได้เองได้ครับไม่มีปัญหาครับ อันนี้อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับใส่ได้ใบหนึ่งสองกระสอบนะครับ แล้วก็มีช่องวางเห็นด้วยครับปริมาณปุ๋ยถ้าใกล้หมดแล้วครับ แล้วก็ดูได้ด้วยนะครับ รถจักรก็เป็นล้อยางพร้อมบังโซ่นะครับ ล้อเหยียบขาใบกบเพลาก็เป็นเพลาหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ครับรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ มีสองแถวสามแถวสี่แถวหกแถวนะครับ ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้ครับเพจของเราเครื่องหยอดข้าว พรเจริญช่างคิดพระพุทธบาทนะครับโรงงานผลิตอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทครับ สวัสดีครับ